สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่านครับ ยามดึกดื่นของคืนวันนี้รายการสองยาม ขอนำเสนอสิบอันดับของผีที่น่ากลัว เริ่มกันเลยนะครับก่อนนอน อันดับที่สิบผีห้องน้ำ อาบน้ำในโอ่งดูดีๆก้มหน้าลงไปในน้ำมองแหงนขึ้นเพดานผีดันมาหลอก ไม่ก็ขอกุศลตอนนั้น แล้วเหตุการณ์นั้นก็มักจะเกิดขึ้นในโรงแรมหรือไม่ก็ในหอพัก โดยทั่วไปผีมักจะมาพลุบพลุบโผล่โผล่ที่เห็นจะเป็นประตูห้องน้ำที่ปิดเสียงดังโดยไม่มีลม ได้ยินเสียงน้ำไหลเอื่อยๆเสียงชักโครก เอาเป็นว่าเราก็กลัวเหมือนกัน อันดับที่เก้าผีบ้านร้าง แถวบ้านบางคน อาจจะเคยเห็นบ้านเรือนหลังต้นไม้หรือซากไม้เก่าๆที่ไม่มีคนอยู่โดยปกติผีตนนี้มักจะโผล่แบบไม่ค่อยซ้ำแบบใครเท่าไหร่นัก มันจะโผล่มาตามหน้าต่าง หรือเห็นมีคนเดินไปเดินมาในบริเวณบ้านนั้นเสมอๆทั้งๆที่บ้านนั้นไม่มีคนอยู่รวมถึงมักจะได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องเสียงเด็กร้องไห้ หากคุณเจออย่างนั้นรับรองว่าคุณ เข้าใจในความน่ากลัวอย่างแน่นอน อันดับที่แปด ผีตามข้างทาง ยามที่คุณเดินกลับบ้านคนเดียว มันจะตามคุณมาเรื่อยๆ โดยส่วนมากแล้วมักจะเป็นผีที่เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ หรือการฆาตกรรม ผีตนนี้มักจะมาแบบสยดสยอง สำหรับวินมอเตอร์ไซค์อาจจะเจอให้ไปส่งที่บ้านก็ได้ อันดับที่เจ็ด ผีญาติพี่น้อง ผีประเภทนี้สำหรับบางคนแล้วอาจจะไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ ซึ่งโดยปกติหลังจากเผาเสร็จ วันสองวันนี่แหละคือวันที่จะมีผู้พบเห็นมากที่สุด บางทีก็เจ็ดวัน แต่คุณอย่าคิดมาก ผีประเภทนี้มักปรากฏขึ้นเพื่ออยากให้คุณทำบุญไปให้เขาก็เท่านั้นเอง อย่าลืมทำบุญตักบาตรแล้วก็กรวดน้ำไปให้ด้วยล่ะ อันดับที่หก ผีเทพอารักขา หลายๆคนเชื่อว่าเป็นเทวดาโดยที่มักจะสิงสถิตอยู่ตามต้นไม้หรือสิ่งของ ผีประเภทนี้ใครๆก็ชอบ แล้วต่อถ้ายิ่งทำสิ่งที่ใช้สิงสถิตมีลักษณะแปลกๆนั่นแหละชาวบ้านยิ่งขัดถูก็เป็นมันเชียวละทั้งต้นโพต้นไทร หรือต้นไม้ที่มีลักษณะแปลกๆขอหวยไงล่ะครับ อันดับที่ห้าผีแก้แค้น ผีประเภทนี้ต้องบอกว่าสยองสุดๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ดันไปทำไม่ดีกับพวกเขาก่อนตาย โดนเอาคืนหนักหน่วงแน่นอน การหลอกหลอนของผีประเภทนี้มักมีเป้าหมายคือฆ่าพวกที่ทำให้พวกเขาเสียใจเท่านั้นเอง อันดับที่สี่ ผีของเก่า ที่สำคัญที่ท็อปฮิตมากที่สุดก็คือ เตียงนอนและตู้เก่าๆนอนนอนอยู่ก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครมานอนด้วยหรือไม่ก็รู้สึกเหมือนมีใครมาดึงแขนดึงขา บางทีก็เหมือนกับถูกถีบจนตกเตียง หรืออาจจะอยู่ในตู้ พอเปิดออกมาเท่านั้นแหละครับไม่เชื่อคุณลองเปิดตู้ดูตอนดึกๆสิ อันดับที่สามผีเด็ก สิ่งที่น่ากลัวของผีเด็กก็คือคุณมักจะไม่ทันได้ระวังตัว เมื่อพบเจอกับสิ่งที่น่ารักหรือดูแล้วบริสุทธิ์ แต่คุณรู้ไหมถ้าเกิดโดนสิ่งที่วางใจหลอกเข้าแล้วก็ มันโหดสุดๆ อันดับที่สอง ผีวัด หากพูดถึงเรื่องผี แน่นอนว่าเขตแดนของวัดต้องถูกนึกถึงมากอย่างแน่นอน เพราะนั่นก็เพราะว่าผู้เสียชีวิตมักจะถูกทำพิธีกรรมทางศาสนาณที่แห่งนี้ เขาว่ากันว่า ลองดูหรือหันหน้าไปทางทิศตะวันตกหลังเมรุ แล้วก้มลอดวางขาดูสิคุณจะเจอ อันดับที่หนึ่ง ผีโรงแรม ที่นี่คือสถานที่ที่เรามักจะได้ยินจากปากต่อปากบ่อยครั้งมาก ไม่ว่าจะมีคนมีชื่อเสียงหรือคนทั่วไปก็มักจะพบเจอ บ่อยๆก็คือเสียงเคาะประตู แต่เมื่อคุณเปิดไปกลับไม่มีใครอยู่ หรืออาจจะ ลอยผ่านหน้าต่างไปช้าๆแต่น่ากลัวสุดๆก็คือการมีกลิ่นเหม็นเหมือนเป็นสัญญาณเตือนและแน่นอนว่า คุณจะต้องเช็คเอาท์ออกไปตั้งแต่คืนแรกที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่างแน่นอน และนี่คือเรื่องผีๆที่รายการสองยามนำมาหลอนกับท่านตอนดึกๆของคืนวันนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและอย่าไปฝันถึงผอสระอีผีเป็นอันขาดเดี๋ยวจะได้จับไข้หัวโกรน